เป็นไงบ้างมาเรียนที่นี่คิดถึงบ้านบ้างไหม
ก็คิดถึงนะ แต่ทำไงได้อะต้องเรียน
แล้วพี่สาวแกอ่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้ไม่ค่อยพูดถึงเลยนะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ไม่มีหรอกคิดมากไอ้แก
อืมงั้นมีอะไรก็บอกเราได้นะ
อืม ขอบคุณนะ
ใครโทรมา
อาจารย์โทรบอกว่าภาพวาดที่เราส่งประกวดได้ที่หนึ่งอะ
หรอดีใจด้วยนะ
มันแน่นอนอยู่ละ ใครจะไปเหมือนแก ไม่เคยติดอันดับเลย
อืมไม่มีใครเก่งไปเท่าแกหรอกเก่งไปซะทุกอย่าง
มันก็ไม่ขนาดนั้นปะ เออ ปิดเทอมนี้ไปเที่ยวบ้านเกิดเราไหม
ได้ดิ
อยู่ดีๆพี่มิ่งขวัญก็ล้มป่วยอ่ะพี่ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรจู่ๆก็ป่วยลงไปเองเลย
แล้วตอนนี้พี่มี่อยู่ไหนอะ
ตอนนี้พี่พาพี่มิ่งขวัญออกมาโรงพยาบาลแล้วนะหมอกำลังตรวจอาการอยู่แค่นี้ก่อนนะหมอออกมาแล้วเดี๋ยวอีซอกไปจะโทรหาใหม่นะ
อะไรอ่ะหน้าดูเครียดๆนะ
ก็พี่ม่านอะโทรมาบอกว่าอยู่ดีๆพี่มิ่งก็ล้มป่วย
จริงเหรอแปลกจัง
นั่นดิ หรือเราจะไปหาพี่เขาตอนนี้เลย
โหไปไม่ได้หรอกรอปิดเทอมก่อนไหมแพร
แต่เราเป็นห่วงพี่อะ
เรารู้มันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกมั้งรอฟังข่าวจากพี่ม่านก่อนถ้ามันหนักหนาอะไรเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนแกเอง
อืม
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยแพรนะว่าเราไปกันเถอะพี่สาวแกรออยู่นะ
ทำไมอาการแย่ขนาดนี้อะไหนบอกไม่เป็นอะไรมากไง
ตอนแรกพี่ว่ามันก็ดูปกตินะแต่พอวันเนี้ยพี่ว่าอาการมันแย่ลงอ่ะพี่พาไปหาหมอหลายรอบแล้วแต่เหมือนอาการจะไม่ดีขึ้นเลย
เขาเป็นหมอจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ต้องดูออกแล้วป่าวว่าไม่ปกติไปหาหมออีกรอบไหม
เปล่าประโยชน์อ่ะพี่ว่าไปหาตอนเนี้ยหมอก็บอกอาการเหมือนเดิมพี่ว่าตอนเนี้ยพวกเราช่วยกันดูอาการไปก่อนได้ไหม
ค่ะ เราว่าเรื่องนี้มันแปลกอะ
ยังไงอ่ะ
ทำไมหมอถึงพูดแบบนั้น ทั้งๆที่อาการของพี่สาวเรา มันไม่ได้เป็นแบบที่หมอพูด ไหนจะเรื่องของหุ่นปั้นที่มีชื่อของพี่มิ่งขวัญ แล้วก็เรื่องเข็มหมุดอีกอะ
อาจจะมีเด็กในหมู่บ้านปั้นหุ่นแล้วเขียนเป็นชื่อของตัวเองเฉยๆหรือเปล่ามันอาจจะบังเอิญเหมือนชื่อพี่แกเฉยๆก็ได้นะ
แล้วเรื่องเข็มหมุดอะคืออะไรวะ ไหนจะอาการป่วยของพี่เราอีก สาเหตุเกิดจากอะไร
มันก็เรื่องปกติหรือเปล่าวะที่พี่แกจะป่วยอ่ะมันไม่มีใครแข็งแรงไปตลอดหรอกนะ
ปกติเหรอทอฝัน มันปกติยังไง แกก็เห็นว่าพี่เราป่วย
แล้วอะไรที่มันไม่ปกติอะเรื่องที่หมอพูดเหรอแกจะรู้ดีไปกว่าหมอได้ยังไงอะในเมื่อหมอเขาก็บอกแล้วว่าพี่แกแค่เหนื่อยอะเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ปะ
เรื่องแค่นี้เหรอ แกพูดมาได้ไงว่าเรื่องแค่นี้ พี่เราป่วยทั้งคนเลยนะเว้ย พี่หิวข้าวไหม เดี๋ยวแพรไปซื้อให้ กินอะไรดีอ่ะ ข้าวขาหมูไหม ของกินที่พี่ชอบ เดี๋ยวแพรไปซื้อให้นะ มาแล้วข้าวขาหมูที่พี่ชอบ แพรไปซื้อมาให้แล้วนะ ไว้หายดีแล้วไปเดินตลาดด้วยกันนะ
ขอบคุณนะเฮ้พี
อันนี้น้ำนะพี่มิ่ง
่
แพรวางไว้ตรงนี้อยากได้อะไรก็บอกนะ กินเสร็จแล้วก็พักผ่อนด้วย พี่มิ่ง พี่มิ่ง พี่มิ่งอย่าเป็นไรนะ
หุ่นปั้น หุ่นปั้น หุ่นปั้น
พี่มิ่ง พี่มิ่ง ปั้นอะคืออะไร
หุ่นปั้น หุ่นปั้นอะไร
นี่พี่จำไม่ได้เหรอ พี่พูดถึงเมื่อกี้ไง
พี่พูดถึงเหรอ
ใช่ ไหนจะเลือดที่มือพี่อีกอะ แกไปได้ยินข่าวอะไรมา
ก็เรื่องที่คนในหมู่บ้านแกเล่นของไง ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะกลับมา ก็มีคนโดนของจนเสียชีวิตไปแล้ว เรากลัวพี่แกจะเป็นเหยื่อรายต่อไปอ่ะ พอมาคิดดูแล้วที่เราเจอหุ่นปั้นตรงต้นไม้ใหญ่อ่ะ ก็มีความเป็นไปได้นะ
เป็นไปได้ คิดได้ไงทอฝัน ถ้ามีเขาจะทำทำไม
แล้วเราจะไปรู้เหรอ อาจจะมีคนอิจฉาพี่แกอยู่ก็ได้ หรือไม่เขาอาจจะเกลียดพี่แก
ใครจะเกลียดพี่เรา พี่เราเป็นคนดี
เป็นคนดีเหรอ อาจจะดีแค่กับแกก็ได้ปะ นิสัยก็เหมือนกันนะพี่ทั้งน้องอ่ะ
พูดงี้หมายความว่าไง
แล้วแกจะขึ้นเสียงใส่เราทำไม
ช่างเหอะ เราแค่หงุดหงิดอะเราไม่อยากให้ใครมาเกลียดพี่เรา
รู้เข้าใจแต่ก็ขอโทษหน่อยก็ได้ปะ
จะอะไรนักหนากับคำว่าขอโทษ คิดยังไงกับการที่แม่หย่ากับพ่ออะ
พี่คิดว่าถ้าพ่อทำตัวดีกว่านี้ก็คงจะดี
แต่แพรรู้สึกว่าพ่อไม่ผิดอะไรเลยนะ
พ่อเนี่ยนะไม่ผิดเพพ่อทั้งแอบคบซ้อนผู้หญิงคนอื่นและยังลวนลามเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดอีก พี่คิดแค่นี้ยังละอายเลยที่มีพ่อแย่ๆแบบนี้
พ่อก็ปรับตัวแล้วก็รู้สึกผิดแล้วปะ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่มิ่งเป็นอะไร
พี่ไม่รู้ว่าอยู่ๆพี่ก็เจ็บมือ
เป็นไรอ่ะทำไมดูเหนื่อยจัง ฮะ เรื่องจริงปะ
แค่นี้มันก็ชัดแล้วป่ะเพราะว่าพี่สาวแกโดนของอ่ะ
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะแกเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะมันมืดมากเห็นแค่แสงไฟทำพิธีแล้วพี่แกเป็นอะไรมากป่ะ
เลือดที่มืออ่ะอยู่ดีๆก็ไหล ใครเป็นคนทำวะ
เราว่าวันนี้เราเหนื่อยมามากแล้วอ่ะพักผ่อนกันก่อนนะ
อืม
เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะถ้าแกยังทำพลาดอีกแกนั่นแหละที่จะจบไม่สวย
อืม เข้าใจแล้ว
วันนี้ทำอีกนะเอาให้หนัก
มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ๆไม่เกินไปหรอกถ้าเทียบกับสิ่งที่มันทำกับฉัน
ไปไหนมาทำไมช้าจัง
เราไปถามคนในหมู่บ้านมาว่ามีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับคนเล่นของบ้างไหม
แล้วรู้อะไรบ้าง
ไม่รู้เลยอ่ะคนในหมู่บ้านเขาบอกว่าไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย
หรอ
ใช่
อย่าให้เรารู้แล้วกัน
เราขอโทษนะแพรเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบเนี้ยเรายอมรับผิดทุกอย่างเลย
เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องที่พี่มือขวัญโดนของอ่ะเราเป็นคนทำเองแหละ
ฮัลโหล
โทรมามีอะไร
เราต้องการให้เธอช่วย
ช่วยเรื่อง
อยากให้ช่วยทำของใส่อีมิ่งขวัญหน่อย
แล้วทำไมเราถึงต้องทำ
เรื่องส่วนตัวของเราเราบอกแค่นี้ เราต้องการให้มันตายวันนี้ตอนนี้ถ้าเลยเวลาที่กำหนดเราต้องตายแน่ๆ
ได้ แต่เธอต้องเป็นคนทำนะ เราไม่อยากฆ่าใคร
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
เธอก็แค่ถือสิ่งนี้เอาไว้ เมื่อแพรขวัญเดินไปตรงที่ทำพิธี เธอก็ค่อยบีบมันอย่างช้าๆ มันจะทำให้มิ่งขวัญหมดลมหายใจอย่างช้า
ทำงี้ได้ไงอ่ะ รู้เป้าว่ามันผิด
ๆ เรารู้สึกผิดไงเราถึงมาบอกอ่ะ อีกอย่างเราก็ต้องใช้เงินปะ
แล้วไง แกก็ควรมีวิธีที่หาเงินได้ดีกว่านี้ปะหรือแกเกลียดพี่เรา
เรายอมรับว่าความรู้สึกมันก็อีกส่วนหนึ่ง แต่เราก็ไม่ได้อยากให้พี่แกตายปะ
แต่แกทำไปแล้วไง พี่สาวเราผิดอะไรอ่ะ
นี่แกไม่รู้เรื่องพี่สาวแกเลยจริงดิ
เกิดอะไรขึ้นเหรอแพรขวัญ
ยังมีหน้ามาถามอีก แกทำแบบนี้ทำไมอ่ะ แกไปจ้างมันทำของใส่พี่เราทำไม
อ๋อที่แท้มันก็เรื่องมาบอกแก
แกทำแบบนี้ทำไมวะทอฝัน
มันก็สมควรแล้วป่ะที่พี่สาวแกจะโดนแบบเนี้ย แกจำได้ป่ะที่เราบอกว่ามีคนโดนของจนเสียชีวิตอ่ะก็คือครอบครัวของเราพี่สาวแกฆ่าครอบครัวของเรา
ไม่จริงอ่ะ พี่เขาจะทำแบบนั้นทำไม
ก็พี่สาวแกต้องการเงินไงพี่สาวแกชอบมายืมเงินบ้านเราและไม่เคยใช้คืนสักครั้งเพราะพอเราทวงคืนพี่สาวแกก็ปิดบ้านหนีเก็บตัวแต่ในบ้านอ่ะพยายามฆ่าครอบครัวของเราไง
ไม่ใช่อ่ะ พี่มิ่งบอกว่าพ่อแกทำร้ายร่างกายพี่สาวเราจนทนไม่ไหว พอมันผ่านไปพี่เราก็บอกว่าจัดการได้แล้ว
โดยที่ฆ่าครอบครัวแล้วเนี่ยนะถ้าพี่สาวแกคืนเงินครอบครัวเราตั้งแต่แรกเรื่องมันคงไม่เกิดขนาดนี้หรอกแกควรคิดได้แล้วนะ